สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ4ประตูหล่อๆนะคะ สีดำดูเข้มดุดันนะคะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยค่ะ มีบันไดข้างด้วยนะคะ แต่จัดทรงยีราฟแคะ ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ดอกยางหนาๆ สวยๆ Isuzu Dmax นะคะ ปี 04 ค่ะ 3.0 turbo 4WD สีรอบคันดูดีตลอดทั้งคัน เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็น เกียร์โฟใช้งานได้ครบนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ล้ออะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ ภายในกว้างๆค่ะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ยังไม่มีรอยฉีกขาดค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ธรรมดา เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ ราคา 139,000 บาท ราคาตัดเงินสด สนใจสามารถดูรถด้วยตนเองได้ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มีช่องทางการติดต่อผู้ขายรถคันนี้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรคุยนัดหมายล่วงหน้าได้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าสนใจแนะนำให้อัปเดตสถานะของรถก่อนโดยการโทรหาผู้ขาย และไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ถ้าหากคันไหนโทรไปขายแล้วให้คอมเมนต์ไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ